ความอิจฉา อิจฉานี่มันเป็นได้ทั้งคนทั้งสัตว์นะ เป็นธรรมดาก็เป็นเป็นของสัตว์ แต่ถ้าคน อิจฉาคน ก็ทำให้เป็นคนมีนิสัยเป็นสัตว์ไปได้นะ เราจะเห็นว่า พวก สัตว์ทั้งหลายที่มันอิจฉาเพื่อนนะ มันแว้งจะกัดจะทำร้าย ให้อันตรายแก่เพื่อน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนยอมหลบหลีกพ่ายแพ้ไป ตัวเองก็จะไป ตะกละมุมมามเอาสิ่งนั้นมากิน มาใช้เพราะความอยาก แล้วก็ทำให้ เพื่อนก็ ยังมีอีกเพื่อนที่จะมา อิจฉาอยากได้อีกนี่ ก็มี คนก็ลักษณะจะคล้ายคลึงกันนะอิจฉาคนอื่น ก็คืออยากได้ของคนอื่น บางครั้งบางที อยากได้ก็ไม่ได้หรอก มันไม่มีทางจะได้ด้วยแต่อิจฉาเขา พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เรา มาชื่นชมยินดีกับที่เขาประสบความสำเร็จ ที่เขาได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทอง ได้รับคำยกย่องสรรเสริญได้ยศถาบรรดาศักดิ์ให้ชื่นชมยินดี แต่การชื่นชมยินดีสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามันหนักนะ มีของที่ระลึกอะไรไป มอบให้กันหนักๆเลย เอาแต่ว่าชื่นชมยินดี มีจิตใจ มุทิตานะพระก็ว่าใช้ว่าอนุโมทนา ยินดีกับคนที่ได้ ประสบความสำเร็จนั้น เป็นสิ่งที่ดี เขาก็สบายเราก็สบาย ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อน เลิกอิจฉาพยาบาทกันดีกว่า เลิกความ อิจฉาคนโน้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ดีกว่า จิตใจเราสบาย เขาก็สบาย แล้วก็เป็นมิตรกันได้นานๆ